เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaskKitten นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมคนเดิมนะครับยูแห่ง MaskKitten นะครับเฮ้ยเป็นไงดูเท่ไหม <laughs> หายไปนานเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยแบบ <laughs> ขอเริ่มที่แกะกล่องมาโม้แล้วกัน แล้วก็กันดั้มตัวแรกนะครับที่หลังจากหายไปนานนะ ก็จะเป็นgundum RX-78 Origin เย้เกือบพูดชื่อผิด โอ้โห โคตรตึง ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ อาจจะมีแบบ แบบเนี่ยพูดติดๆขัดๆแล้วก็เวอร์ๆไปบ้างนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นำเจ้า RX-78 Origin มารีวิวนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับผมนะไม่เคยต่อ RG ไอเจ้า RX-78 เหมือนกัน แต่แม่งให้ feel ของ RG เลยนะครับ แค่ไม่ต้องประกอบโครงนะครับมีไอ้นี่มาให้ด้วย decal ดีคอเจนอะไรนะมันยา โอเค เดี๋ยว กันดั้มตัวนี้จะเป็นอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะครับ ไป โอเคนะครับ จากคอนเซปต์ของช่องเรานะครับ ก็คือจะให้ดูกล่องคู่มือ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวของกันดั้มนะครับ มาดูกันที่กล่องก่อนนะครับ กล่องของ Origin เนี่ย ให้ความแบบโคตรเท่นะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะพูดว่าไงดี แต่แม่งโคตรเท่จริงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยซื้อเพราะหน้ากล่องเลยนะ ไม่ได้ซื้อเพราะ RX-78 แล้วเพราะว่าส่วนตัวผม จะพูดว่าไงดีไม่ค่อยเก็บกันดั้มที่มันซ้ำกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนละเกรดก็ช่างเหอะเรามาดูกันในโทนของ เขาเรียกว่าอะไรโทนนั่นแหละธีมที่ใช้นะครับก็จะเป็นธีมแบบสงครามนะครับ สงครามในโลกนี่ RX-78 โคตรเท่เลยนะครับ นี่ ขนาดตัวตรงกล่องอะไรเงี้ยก็ยังมีดู decal ให้นะครับ เนี่ย โคตรสวยจริงๆนะครับ มาดูข้างกล่องด้านยาวกันนะครับ แป๊บหนึ่งกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ อันนี้เป็น before after นะครับ โคตรเท่เลยนะครับสำหรับ Gundam The Origin นะครับ ใครยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูนะครับ ภาพสวยนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องของ Gundam ตัวแรกเนี่ยค่อนข้างคลาสสิกนะครับให้ความแบบ ให้ความโคตรสนุกอะผมบอกเลยแต่ผมยังดูไม่จบนะครับ ดูถึงตอน 2 ตอน 3 นี่ก็จะเป็นท่าแอคชั่นนะครับที่เขาอยากให้เราเห็นนะ แต่จริงๆมันดีกว่านี้เยอะมากเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวนี้ผมแนะนำว่าต้องไปโดนนะครับ นี่กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> เหมือนมาโม้เหมือนไม่ได้มาพูดเรื่องกล่องให้ฟัง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวกล่อง โอเคนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของคู่มือนะครับ นี่ก็จะเป็น RX-78 แบบบนกล่องเลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ ส่วนที่เขาอยากให้เราเห็นนะครับเลือกประกอบได้นะครับ ว่าจะประกอบแบบนี้หรือแบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้เนี่ยเห็นไหมมันต่างกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู กล้องแม่งเป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยโฟกัส นี่เห็นไหมมันต่างกันนะครับ เราเลือกได้นะครับ ว่าจะให้มันเป็นยังไง แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ใส่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แค่คนละข้าง <laughs> เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็มาให้ดูนะครับ เอาหน้าขาวดำก่อนแล้วกัน หน้าขาวดำนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นตัวแผงของกันดั้มนะครับ เนี่ยไม่โฟกัสอีกแล้ว เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าแผงของgundamนะครับ มีทั้งหมด5แผ่นนะครับ ยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่เสร็จด้วยนะครับ ลามไปถึงหน้าสีเลยนะครับเนี่ย นี้ก็จะเป็นการประกอบทั้งหมดนะครับ ส่วนหน้าสีที่เป็นตัวไฮไลท์เนี่ย ก็จะบอก decal นะครับ หน้านี้ แล้วก็หน้านี้เหมือนข้างกล่องเลยนะครับ เนี่ยค่อนข้างเท่นะครับ ตัวนี้ ให้ปืนมา2แบบด้วยนะ อย่างสุดนะครับ เดี๋ยวรอไปดูในตัวของgundamเลยดีกว่านะครับ ไป โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของgundamนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าของเล่นเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือนะครับ มือเนี่ยมีอยู่4อันนะครับ ก็จะเป็นมือกำแล้วก็มือแบแบบนี้นะครับ อย่างละคู่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบมือพวกนี้อยู่แล้วก็ตัวนี้ควรมีเลยนะครับสำหรับ HG โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอาวุธปืนนะ อาวุธปืนแบบคลาสสิกเลยนะ beam rifle คลาสสิกเลย นี่ค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ยพยายามกดให้กล้องโฟกัสให้ดูนะครับ จะได้ดู detail ของมันนะครับ สวยมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่เป็นแทบจะเป็นลูกรัก <laughs> ลูกรักอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ beam ก็เหมือนกันด้ามตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าด้ามมันเนี่ยค่อนข้างคล้าย MG นะครับ ผมมี MG อยู่ เจ้าตัวนี้ แต่ไม่ใช่ซีรีส์ The Origin นะครับ จะเป็นซีรีส์ของเวอร์ชัน3ไม่ใช่ซีรีส์เขาเรียกเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชัน Origin นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นโล่นะครับ beam ไม่ใช่ beam เขาเรียกอะไรวะ ช่างแม่งเหอะเอาเป็นว่าโล่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไว้ติดกับแขนgundamนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับใครที่ชอบพวกgundamคลาสสิกคลาสสิกสวยๆเท่ๆเนี่ย แนะนำนะครับ RX-78 Origin นะครับ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นปืนแบบใหม่นะครับ มันมีลั่นไกให้ด้วยนี่หว่ามือผมลืมไปเลย นี่นะครับ ก็จะเป็น beam ที่เขาให้มานะครับ อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ จนกระทั่งมาต่อ Origin นี่แหละ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนี่ก็ซื้อได้นะครับ ร้านไหนก็ซื้อได้นะ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ ลูกเล่นก็มีแค่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ติดกับ พวกตัวมันอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าส่วนไหนเหมือนกัน เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ต่อทิ้งไว้ได้เดือน2เดือนแล้วมั้ง ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ลืม อันนี้ก็จะเป็นบาซูก้านะครับ นี่จำได้ว่ามันยืดหดได้อ้าว <laughs> อันนี้หลุด แต่จำไม่ได้ว่ามันตรงไหนนี่แหละ เหมือนมันเล่นอะไรได้สักอย่างอ่ะ ไม่ก็พับ นี่ น่าจะประมาณนี้นะครับ เนี่ยง้างอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างเท่นะครับ เนี่ยขยับได้ สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่โฟกัสให้ดูเป็นสติกเกอร์นะครับตรงนี้ โอเค ข้างหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปเป็นส่วนของgundamนะครับ ส่วนที่ผมอยากนำเสนอมากที่สุดแล้วนะครับ นี่ เป็นตัวที่สวยมากๆสำหรับผมเนี่ยผมไม่คิดว่าผมจะหลงรัก RX-78 ได้ขนาดนี้เลยนะครับ คือมันเท่จริงๆนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนนะครับรอบหนึ่ง นี่ สวยเลยนะครับก็คือใครที่ชอบต่อกันดั้มตัวเล็กๆแบบผมนะครับแล้วอยากได้ detail แบบสวยๆหน่อยอ่ะไม่ต้อง RG ก็ได้นะครับตัวนี้เลยก็ได้นะครับ สวยมากนะครับแล้วก็ HG เนี่ยข้อที่มันดีกว่าRG นะครับก็คือ มันจะมีความแข็งแรงมากกว่า ยกเว้น RG บางตัวนะครับ RG บางตัวแม่งโคตรแข็งแรงเลย อันนี้ก็จะเป็น พูดว่าไงดีวะแม่งคือเหมือน <laughs> ผมอยากจะพูดว่ามันเทียบ RG ได้เลยนะครับแต่บางอย่างมันเทียบไม่ได้ไงผมก็ไม่เคยต่อด้วย RG โอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวgundumกันเลยนะครับว่ามันอะไรยังไงได้มั่งครับ ส่วนหัวนะครับก็จะมีสติกเกอร์อยู่2จุดนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีส่วนตาแล้วก็ ไฟข้างบนมันนะครับนี่หมุนหัวได้นะครับ นี่หมุนได้360ค่อนข้างเท่เลยนะครับนี่ แล้วก็ไอตัวปืนนะครับเป็นสีแยกมาให้นะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นสีสติกเกอร์สติกเกอร์สีแยกมาให้นะครับ ส่วนต่อไปลำตัวนะครับอย่างที่ผมบอกมันจะมีอยู่2แบบนะครับ ก็จะมีแบบที่เป็นไอ้เจ้าตัวอย่างเงี้ยให้เราติดสีฟ้าๆเนี่ย2อันนะครับกับแบบนี้นะครับ อยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ผมเลือกมาเป็นแบบนี้ละกันโอเคในส่วนต่อไปนะครับ พวกเอวเนี่ยขยับไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันผมชอบอย่างหนึ่งมันไม่มียานอยู่ข้างในนี้ไงมันเลยทำให้gundamมันดูแข็งแรงแล้วก็ดูไม่หลุดง่ายนะผมชอบอันนี้มากเลยส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวไล่กระโปรงหลังแล้ว <laughs> กระโปรงแล้วกันกระโปรง ข้างหน้ามันนะครับยกได้ตามสไตล์ HG เลยนะครับส่วนกระโปรงข้างเนี่ย หมุนนะครับจะใช้เป็นไอ้นี่เอา มันยังไงอะมันพับได้นั่นแหละแต่มันพูดยากอะเพราะว่ามันค่อนข้างติดนะครับด้วยความที่gundamมันเป็นแบบgundamเก่านะครับเขาก็คงยังไม่คิดไปถึงส่วนเอวมั้งตอนนั้นนะ ข้างหลังขยับไม่ได้นะครับแต่มีที่ใส่ปืนใส่อะไรนะเนี่ยตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ปืนใส่โล่ได้นะครับ ส่วนต่อไปเป็นขานะครับดู detail ดิ เนี่ยคุณผู้ชมดู detail มัน สวยมากนะครับ ข้างหลังก็สวยเห็นไหมผมถึงอยากเทียบกับ RG เลยครับการพับงอนะครับเนี่ยพับงอได้สุดด้วยนะครับแล้วก็เท้านะครับตรงนี้ขยับได้เหมือน RG เลย ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ไอ้ตรงแดงๆเนี่ยก็ไม่กินพื้นที่มากเกินไปนะครับไม่ใหญ่มากเกินไปนี่ พับงอเข่าได้สุดนะครับยกได้เนี่ยยกขาได้กาอ้าได้แต่ตรงนี้มันติดนะครับถ้าเป็น RG น่าจะอ้าได้ดีกว่านี้ ตรงนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวกระโปรงข้างมันมันทำให้มันติดนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของขานะครับส่วนต่อไปส่วนของแขนนะครับชูได้ อ้าออกได้นะครับเนี่ยอ้าออกได้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แขนตรง arm หมุนได้ เอ้ยไม่ใช่ arm ตรงแขนท่อนบนอะหมุนได้นะครับ เนี่ยหมุน ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ พับงอสุดนะครับ นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มือหมุนได้นะครับ ตรง arm หมุนไม่ได้นะครับ ที่เห็นตรงนี้นี่คือตัวประกอบตรงนี้เฉยๆนะครับมันหมุนไม่ได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในพวกจุดขยับอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลัง เป็น เขาเรียกอะไรอะ พวก jetpack มันอะตรงนี้ขยับเล่นได้นะครับ เนี่ยไอพ่นมันขยับได้ปืน แหงนไปด้านหน้าได้นะครับ นี่ยิง ปิ้ว <laughs> แล้วก็จะเป็นดาบนะครับ ดึงออกมาแล้วก็ใส่กับ beam ได้นะครับแต่ผมติดไว้อันนึง แล้วก็ติดกับ beam ไว้ทำเท่อันนึงนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย detail ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็ซื้อได้นะ ราคาผมได้มาจากดีทอย800 บาทนะ ถ้าใครสนใจดีก็ตามได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการให้คะแนนกันเลยดีกว่า เอาละครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าgundum The Origin ตัวนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยค่อนข้างชอบเลยนะครับ เนื่องจากกันดั้มมันคลาสสิกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็บวกกับความสวยที่มันใส่เข้ามานะครับเหมือน detail ที่เขาแบบ remodel อะไรแบบนี้มันค่อนข้างเท่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวของผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ ถ้าคะแนนขึ้นมาแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันเยอะ <laughs> เพราะผมแบบชอบสุดๆเลยนะครับตัวนี้รู้สึกไม่ผิดหวังนะครับกับราคาที่จ่ายไปนะครับ ถ้าใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้ผมทำ RG HG หรือว่าทำเกมทำอะไรเนี่ย ก็ลองเม้นต์มาได้นะครับ <laughs> พอดีช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับ ในการลงคลิปนะเผื่อไปเอาพวกโมเดล ตอนนี้ก็ดูไอ้นี่อยู่ JJK อ่ะ ไอชื่ออะไรนะไอ <laughs> คิมิสุโนะยายบะอะไรวะเนี่ยคิดไม่ออกเฉยเลยเอาเป็นว่าไอที่มีอาจารย์โกโจอ่ะนั่นแหละช่วงนี้ติดเรื่องนั้นอยู่นะครับ อาจจะไปหา figure มารีวิวก็ได้ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะมากไปกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ แล้วก็จะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งด้วย เวลาผมลงคลิปจะได้ดูกันนะครับ หรือไม่เวลา stream อะไรแบบเนี้ย จะได้เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนละบ๊ายบาย